จังหวัดมุกดาหาร ลุงพลนอนคุกแล้ว1คืนของวันที่ 13ส่วนวันที่ 14 ลุ้นประกันตัว ป้าแต๋นเตรียมเดินทางมาเยี่ยมลุงพล อยู่ที่เรือนจำจังหวัดมุกดาหาร แต่ได้กลับใจเดินทางมาที่ศาลมุกดาหารเพื่อยื่นเรื่องขอประกันตัวลุงพล จากกรณีเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2568 หลังจากศาลอุทธรณ์ได้แก้โทษลุงพลรวม 26 ปี จากเดิม 20 ปี แยกได้ดังนี้ฐานเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล จำคุก 15 ปี พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี จำคุก 10 ปี และอำพรางศพ กระทำการใดๆเกี่ยวกับศพ จำคุก 1 ปี ต่อมาทีมงานทนายทำเรื่องประกันตัวไม่ทันเพราะหมดเวลาของศาลก่อน ซึ่งเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2568 เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางยูทูบเบอร์พร้อมเหล่า FC ประมาณ 10 คน ได้เดินทางมาที่เรือนจำจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจาก FC ลุงพล บอกว่ามาวันนี้ได้นำของใช้ส่วนตัว 6 อย่าง แชมพู แป้งเย็น ครีมอาบน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน กาแฟแบบซอง ส่วนอาหารนั้น กาแฟดำ ตำแตงข้าวเหนียวอ่อมไก่ ปิ้งปลาดุก FC ลุงพลบอกต่ออีกว่าตอนนี้ป้าแต๋นอยู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร เพื่อรอลุ้นคำสั่งจากศาลฎีกา ว่าจะมีคำสั่งให้มีการประกันตัวและปล่อยตัวในช่วงเวลาไหน ซึ่งให้ข้อมูลได้เพียงข้อมูลและไม่ให้สัมภาษณ์ หลังจากนั้นยูทูบเบอร์พร้อม FC ลุงพลก็เดินทางกลับไปลุ้นคำสั่งการประกันตัวของลุงพลต่อไป นิรันดร์ชัยชุติการภาพข่าวจังหวัดมุกดาหาร PP News Thailand รายงาน